เออวันนั้น หวัดดีครับผม วันนี้เราจะมาทำมังคุดคัดนะครับพี่น้องมาเลยครับก็ทำบือ มันจะอร่อยสักแค่ไหนมีใครเคยกินมั่งแล้วหรือยัง ถ้าเคยกินแล้วก็ ไม่ปือแต่ถ้าไม่เคยกินที่ก็ลองไปทำเล่นะครับพี่น้องนะ นี่ครับ มาครับเจือนออกไปก่อนครับเจือนเปลือกออกไปก่อน ลิด ตีตีวานตั้งน้ำไหลนะครับพี่น้อง มันจะได้ไม่เปลืองน้ำ นี่ครับ แต่ดีนะครับถ้าทำจำนวนมากปาดหัวปาดตายทิ้งไว้นะครับ ยางมันจะออกต่างหัวต่างตายนะครับพี่น้อง นี่ นะครับ แต่ระวังลิดนี้ระวังมีดบ้านนะครับ ต้องค่อยๆลิดนะครับ ต้องชำนาญจริงๆนะครับต่อลิดได้เอาไม่ใช่ ต้องค่อยๆลิดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ มังคุดกล้องเรา ถึงจะแวะตามรองนะครับ ผมจะลิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับพี่น้องนะ ลิดพอทำกินนะครับไม่ใช่ลิดออกค่ายนะครับ แต่ลิดออกค่ายมันจะ ช่วยวิ่งนะครับ แถวบ้านผมก็ต่ำเสียบไม้ค่ายนะครับไม้ละห้าสิบบาท รู้ไหมกี่ลูกพี่น้องสามลูก ไม้ห้าสิบบาท ได้แต่พี่น้อง เนี่ยว่าเลียใส่ก็ต่ำค่ายไม้ห้าสิบบาทมันลิดยากกว่านี้นี่เองนะครับ นี่พอลิดเสร็จแล้วก็เอาเจน้ำปูนนะครับเจน้ำปูนข้าวมันจะได้กรอบ แต่นี่เราไม่มีน้ำปูนข้าวเราก็เลยกินสดๆเลยนะครับ แต่มันก็ยังกรอบอยู่นะครับพี่น้อง เล่นคนเดียวได้กันวะกู <laughs> เล่นคนเดียวได้กันวะโอ้ นี่ครับแสะตามรองครับ อืม นี่ตาเจน้ำปูนข้าวนะครับมันจะไม่เป็นสีดำนะครับ อันนี้มันก็เป็นสีดำน้อยๆเลยนะครับเพราะว่า ยางก้องมังคุดนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เริ่มเป็นลูกเป็นรางก็แล้วครับ นี่ครับนี่ พอจะลิดใกล้ได้ไหมครับ หรือว่าพอจะเป็นลูกเก้ย แม่กามังคุดกัดได้ไหมครับไอ้ยาลังกะ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ใช้ไปไม่ได้เดี๋ยวเมียด่า เอ้ยเดี๋ยวแฟนด่าเอ้ยจ้ะ นี่ครับ ไม่ต้องให้สวยนะครับ หยิบกินไม่ใช่หลิดใกล้ที นี่ครับอือหือ เลยครับ มังคุดกัดกล้องเรา เลยครับ ว่าเลียใจดีก็ใกล้ซ้ำลูกอาทิตย์ มันกัดยากปันนี้นี่เองเชี่ยวมีดบาดมังได้มัง ไอ้เปลือกแก้งมังหลิดยากมังไอ้ยาลังกะ ว่าใส่ที่แป้ง ว่างยีเก็บมาลาวยางย่อยใส่เสื้อเสื้อซุนไปตัวของเรา อืม นี่ก็เซ็ตเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับมังคุดกัดของเรา เห็นไหมพี่น้อง น่ากินน่ารับประทานไหม นี่ครับ นี่ถ้าเชน้ำปูนเขานะครับ มันจะไม่มีสีดำๆปันนี้เลยนะครับมันจะสีขาวสีใสสีสวยเลยนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับอืมเดี๋ยวถึงเรามาชิมแล่ครับชิมแล่ครับพี่น้องมาแล่ว่ามันอีกรอบหรือว่ามันอีรสชาติเป็นปื้อมั้งนะครับ <laughs> กินได้ไหมวะอืม อืม อือหือ อือหือ สุดยอดเลยพี่น้อง รับรองว่า มังคุดกัดของเรา ที่แดดดาว แล้วมันควินพี่น้องเออกินริมลำธารน้ำใสๆอะด้วย สุดยอดพี่น้องเออ ลองไปตำจิ้มเล่กินเล่รับประทานเล่กันนะนะครับพี่น้อง แล้วรับรองจะติดใจ ครับ